ต่อยคงครับ,รบพเพื่อนๆที่เข้ามาชมก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับดูมอหลเงจนเสียงแหบครับที่เดินเข้าไปก็คือส่วนพองงานจะ,สะแสดงงานสแสดงสินค้าครับแต่ผมจะเดินต่อไปก็คือการจำลองบ้านเรียนจากสิบมกมเพอครับ

Vamos de Deus de <c oughs> อันนี้มาได้ยังไงอีกคนสแล้ว

จัดงานครับวันนี้เป็นเวทีกลางที่จะแสดงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็มีอ่าประกวดที่ดาพยาเลครับเย็นนี้เดินแบบผ้าไทยยูจิไห้ต้องคาแอนโอราดีเราค,คุยบิงเนตกาแฟาม้อนแชนยียนคุนมาวันที่สิบแปดเสกปิดไทย นั่นะครับผมจะเข้าสู่เวทีการชาติคเขาท่านก็จะเดินทาง่าแวะเข้ามาที่ร้านกาชาติของเรานะครับ ใี้บัตร20บาทแล้วก็มาล้วงไหใช่ไหมฮะต้องไปซื้อบัตรแล้วค่อยมาล้วงไหใช่ไหมย้ยเดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมจะกลับมามาล้วงไฮกับเขายครับตัแต่เช้าวัแรกเราก็เคยหมก็คือแบบสายดาวเลครับแต่คนละแบบ ผมกลัวผมได้ยยจะการะเจ้างต่นนี้เพราะว่าเขาก็กำลังขึ้นเวทีมาเปิดแต่เขาไปไปหลายแล้วไปจับเลอันนี้เป็นรางวัลงานกาชาตินะครับเดี๋ยวส่วนที่ผมจะไปก็คือในส่วนการจัดแสดง อันนี้ครับไอไลน์มาแล้วครับที่ผมจะเข้ามาดูก็คือตรงนี้ครับการจัดแสดงวัฒนธรรมของแต่ละอำเภอครับ เงินทอนแต่ละทสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนอามสิทธิ์่งการ์ดประชาชน